อันนี้ก็เป็นส่วนหน้าตลาดนะครับ วันนี้ผมจะไม่จะไม่เดินเข้าไปส่วนที่เราเคยเดินนะท่านผู้ชม เพราะว่าส่วนที่ผมเคยเดินเข้าไปมันก็จะเป็นเสื้อผ้าแล้วก็เป็นของ มือสองราคาไม่แพงนะสิบบาทยี่สิบบาทนะครับวันนี้เราจะ ลองมาเดินรอบๆรอบๆนอกนะอันนี้คือมีหลังคาแล้วด้านหน้าก็จะเป็น ขายเสื้อผ้าขายจิปาถะฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้นนะ ผมก็จะพาเดินด้านหลังนะอาจจะเป็นโครงการใหม่หรือเปล่านะ ส่วนมากมันจะเป็นเหมือนเขา อ่าโกดังญี่ปุ่นนะครับนะแต่ว่าเขาจะเป็นของเขาเองคือเปิดเป็นร้านแบบนี้ อยู่ริมๆแถวๆนี้เยอะเลยนะเดี๋ยวพาไปดูหลายๆร้านนะครับ อาจจะไม่ได้เข้าไปข้างในบ้างนะขออภัยด้วยนะ แต่จะแนะนำให้รู้ว่า มันจะมี ที่เป็นโซนที่เป็นสินค้าญี่ปุ่นนะ เยอะเยอะมากนะครับซึ่งเมื่อก่อนผมเคยไปเดินตาม โกดังญี่ปุ่นของ ของอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับหลายหลายเจ้าอยู่นะเนี่ย นะครับ มันก็จะเปิดเป็น เป็นร้านแบบ เป็นจิตจลักษณะนะครับ ตรงโน้นด้วย ผมไม่ค่อยจะได้เดินมานะ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆแล้วกันนะครับวันนี้ หลังจากที่เราเดินเฉพาะส่วนที่เป็น ที่เป็นตลาดเลย เนี่ยมันจะมาริมริมคลองตรงนี้ด้วยนะ ผมเคยเดินเข้ามานะ ตรงข้ามคลองตรงเนี้ย มันก็จะเป็น ส่วนของ สินค้าญี่ปุ่นนะครับนะ รูมตลาดปัดนะครับ เนี่ย โซนใหม่ท้ายซอยนะครับ ตรงนี้นะนี่ ท่านใดยังไม่เคยเดินมาก็แนะนำให้เดินมานะ จะได้ของเก่าที่มัน เป็นของ โกดังญี่ปุ่นแล้วกันนะครับ ไป ผมพาเดินดู เป็นถ้วยโถชามนะ สินค้าพวกนี้ผมเคยไปรีวิวนะ เดินทะลุเข้าไปข้างในอ่ะ เป็นพวกถ้วยพวกชามนะครับ โอ้ผมไม่ได้เดินมาทางนี้นี่หว่า ตรงนี้มันทะลุมาทางนี้ได้นะครับท่านผู้ชม น่าจะเป็นด้านหลังของลานจอดรถนะ <coughs> เนี่ย เนี่ยครับบรรยากาศนะ มือสองของเก่าต่างๆนะเป็นเหมือนโกดังญี่ปุ่นนะครับวันนี้พาเดินโซนท้ายซอยแล้วกันนะครับเขาบอกว่าโซนท้ายซอยตรงนี้ สารพัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประมาณเหมือนเรืออะไรหรือเปล่า เดี๋ยวผมถ่ายภาพให้หน่อยนะครับ โอ้ นี่นะครับ ส่วนพวกนี้นะผมเห็นขายตามตลาดนัดอะ มันเหมือนกับว่าเขาจะลื้อเอา ชิ้นส่วนของอะไหล่นะครับ หรือบางตัวก็อาจจะใช้ได้แต่ต้องไปซ่อมหน่อย โอ้โหนี่เยอะเลย แต่ตรงเนี้ยดูสะอาดกว่า เพราะบางที่ที่อื่นเนี่ยโอ้โหเละตุ้มเป๊ะอันนี้ก็เละเหมือนกันแต่สะอาด ดีครับ <laughs> ขออนุญาตนะครับ อ๋อเห็นแล้วครับ <laughs> โอ้โหแบบ ครับผม อันนี้เป็นท้ายซอยของตลาดปัดนะครับ ก็แนะนำอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่อยากจะมาเดินตลาดปัฐวิกรณ์นวมินทร์เจ็ดสิบสองนะครับ ส่วนที่เป็น อ่าเหมือนของเก่าด้านท้ายซอยนะครับเหมือน มีทั้งโกดังญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะเป็นสินค้าประเภท อ่าจิปาถะส่วนมากนะครับจะไปรื้อเอาอะไรบ้างเอาเนี่ยเป็นพวกสวิตชิ่งอย่างนี้ก็มีเลย นะครับ ผมไม่ค่อยได้เดินมาทางนี้นะด้านหลังนะครับ ฝั่งนี้ด้วย อืมเป็นเหมือนโกดังญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งโน้นนะครับ บางคนก็เดินเฉพาะด้านหน้านะท่านผู้ชมก็ เลาะๆมาด้านหลังด้วยก็ได้นะครับ อาจจะ เหมือน เละตุ้มเป๊ะสักหน่อยนะ นี่สารพัดนะครับ โอ้เดินมาข้างหลังก็ได้นี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินไปนะ ได้ถ้วยจานกระเบื้องนะครับ โคมไฟหลอดไฟต่างๆก็มีเลย ไม่ค่อยได้เดินมานะครับส่วนมากจะรีวิวอยู่แต่ตรงโน้นนะ มามาวันนี้เรา ไหนๆก็มาแล้วโอ้ฝั่งโน้นเห็นหมวกกันน็อกเต็มเลย อืม เนี่ย อืม มีสารพัดเลยนะครับ อืม รองเท้าก็มีอยู่นะแต่ว่ารองเท้าเกรดนี้ค่อนข้างจะ เก่านะครับแต่จะไม่ไม่ ใหม่มากนะแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นกระเป๋านะครับ วันนี้ก็แนะนำส่วนที่เป็นด้านหลังของตลาดปัฐวิกรณ์นะครับนวมินทร์เจ็ดสิบสองนะครับ รองเท้ายี่สิบบาทนะ แกะแล้วมัดคืนให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็น โกดังญี่ปุ่นนั่นแหละครับ สุดแค่นี้นะครับฝั่งโน้นก็จะเป็นเสื้อผ้าซะมากกว่านะครับ ผมมาเดินก็ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรนะผมมาเดินถ่ายคลิปนะครับท่านผู้ชม แทบจะไม่ได้ซื้ออะไรหรอก อันนี้เป็นส่วนด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูด้านหน้า ฝั่งโน้นมันเสื้อตัวละกี่บาทวะ เราลองเดินไปดูนิดนึง อันนั้นจะเป็นเสื้อผ้านะครับด้านหลัง ร้านเฮียเมาะเจพรนะครับ โอ้ฝั่งโอ้ฝั่งนี้ผมไม่ค่อยได้เดินมานะ เราดูก่อนสิ อืมเป็นกางเกงนะครับประมาณห้าสิบบาท เนี่ย ห้าสิบบาททุกตัวนะครับ กางเกงหูรูดหรือเปล่า เนี่ยประมาณนี้ รู้สึกจะราคาเดียวทั้งร้านเลยนะอ๋อครับขอโทษครับ ห้าสิบบาททุกตัวนะครับเป็นเสื้อผ้าเป็นกางเกงยีน กางเกงหูรูดนะครับ <coughs> เนี่ยครับถ้าเดินก็เดินให้มันทั่วๆนะครับท่านผู้ชม ตัวละร้อยก็มีนะ เกงยีนเนี่ย เนี่ยตัวละร้อย ฝั่งโน้นก็มีนะครับ มันเยอะอยู่นะมันหลายจุดอ่ะผมไม่ได้เดินไปฝั่งโน้นนะเดี๋ยวเราลอง ข้ามไปดูดีไหม เนี่ย โอ้โห นี่แหละครับที่เขาเรียกว่า เสื้อผ้ากระสอบจริงๆนะ ตัวละยี่สิบบาทนะครับที่อยู่กองๆเนี่ย เสื้อพวกนี้มันก็จะเป็นเสื้อกระสอบนะท่านผู้ชม อืมผมไม่แน่ใจว่าเขาขายกี่บาทนะตรงนี้โอ้ห้าบาทนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเสื้อผ้า เกาหลีเสื้อผ้า อ่อนๆแบบเนี้ย เนี่ยตัวละห้าบาทนะ ห้าบาททั้งกองเนี่ย นะครับ เดี๋ยวผมเดินเข้าไปดูหน่อย แม่ค้าพ่อค้าก็จะมาลื้อมาค้นมากระจุยกระจายบางคนก็ซื้อไป อ่าเสร็จแล้วก็เอาไปซักไป รีดนะครับเพิ่มมูลค่านะครับของเสื้อผ้านะครับเนี่ย เนี่ยกองกองอยู่เนี่ยตัวละห้าบาทนะครับ รื้อได้รื้อไปนะ อยู่ด้านหลังนะครับ เสร็จแล้วบางคนเขามารีดดีๆสวยๆเสื้อผ้าสวยๆมาอัพราคาห้าสิบบาทนะ ก็เป็นการค้าขายเอากำไรนะครับ อันนี้เป็นเสื้อกระสอบนะท่านผู้ชมนี่ส่วนมากมันก็จะเป็น มันก็จะมาประมาณนี้นะ กระสอบประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีแหล่งของเขาแหละครับว่า ไปซื้อต้องไปซื้อตรงไหนนะฮะ อันนี้ผมก็ให้มาดูตรงต้นทางนิดนึงนะครับห้าบาทนะอันนี้ก็ ถือว่าถูกอยู่นะ เนี่ย ห้าบาทเท่านั้นนะกระเป๋าก็ยี่สิบบาทนะครับ นี่ครับร้านค้าร้าน มือสองประเภทมือสองญี่ปุ่นนะครับก็จะมี ปลาปลาอยู่อย่างนี้นะครับนี่ นี่นะครับสินค้ามือสองญี่ปุ่นนะครับ คือต้องบอกว่าเป็นศูนย์รวมแล้วกันนะครับ ไม่ต้องไปไกลนะมาตลาดปัฐวิกรณ์นี่ก็คือครบเลยนะครับ แบรนด์ First Sector ศูนย์รวมผ้าเกรดพรีเมียมนะครับ ก็มีหลากหลายร้านนะผมยังไม่ได้เข้าไปหลายร้านเลย ร้านไหนบ้างอะ เนี่ยย่านนี้ด้วย เป็นประเภทเสื้อผ้า นะฝั่งโน้นนะครับ
มันไม่เข้าทางลัดแล้ว
โอ้โอ้ ข้ามถนนมาดูนิดนึงนะครับผมเคยเดินมาเหมือนกันนะฝั่งนี้นะ แต่ก็ไม่ค่อยได้มานะครับอันนี้ก็แนะนำส่วนที่อยู่ ตรงท้ายๆซอยนะครับ มันก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับส่วนนี้ เสื้อแบรนด์ดังสี่สิบบาทนะครับทุกตัว เซลล์นะครับ โซนน้องใหม่ท้ายซอยนะครับตรงนี้นะครับ ไปทางโน้นดีกว่า ผมเดินมาเยอะแล้วส่วนนี้ มันจะเป็นเสื้อผ้าซะมากกว่านะครับ อืมเนี่ย อันนี้ก็คือด้านหลังนะครับ สรุปแล้วด้านหลังก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นสินค้าญี่ปุ่นนะครับ ที่อยู่โซนด้านหลังด้านด้านท้ายซอยของ ตลาดปัดนะครับ เดินให้มันทั่วนะครับผมนะนะครับ โอเคครับ